อ่า
Action
เฮ้ยหน้ารถฟูแม็กอะแถวรถฟูแม็กอะเห็นหนึ่งคน
โอ้ยมันยิงกูไอ้เหี้ยเกือบตายหน้ามืดไอ้สัตว์เอ้ย
ไปกินพาราไปกินไอ้นี่พารา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แถวหลังหลัง หลังหลังกำแพงซอกกะหรี่ ต้นไม้ซอกกะหรี่
กะหรี่ปั๊บได้ป่ะพี่ หิว
สวัสดีครับผมโนมิตะครับ
<laughs> จ้ะ
แนะนำตัวแนะนำตัว
เฮ้ยกูเป่าซอสนะ
เฮ้ยเราเลือกนิวไม่ไม่
ไอ้เหี้ยกูแตก
ไปหวาน
ตีเลยว่ะ
ไปหวันหนึ่งไอ้มัดกู
สายกูสาย hardcore ครับ
ไปหวาน
ไอ้เหี้ย
เสือดังเสือดัง
หนึ่งเอสซีวัน
ข้างข้างเข้าข้างข้างเข้าเฮ้ยไปทางสองเข้า ไอ้นิวนิวถอยมาบ้านสองเข้า
โอ้ยกูแตกไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
เอือ
หลังหลัง
ตายแต่หาเลยตายเลยดูไม่ทัน
เจ็บเจ็บเลยไหม
เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลยกู เย็ดเกียดเลย
ไอ้นิวโดนข้างๆเข้า
เต็มยศนะครับวันนี้เน้นวอลครับไม่ต้องเน้นห่วงของ
ยิงมาจากบ้านแดงหนึ่งไม่รู้เหรอเนี่ย
บ้าไม่โดนหรอก
อ้าวร่วงมันร่วง
อ้าวไอ้สัส
เฮ้ยมันมันอยู่มันอยู่ธนาคารคนนึงอ่ะผมโดนยิงแตกตรงธนาคารนะส่องให้หน่อยไม่มีแคนด้วย
ผมโดนผมโดนแตกแล้วเนี่ยผมโดนมันยิง
โดนชาธนาคารได้ไงวะ
แหมสัตว์นอนเก็บของ
ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยแล้วของชุดใหม่
เฮ้ยมาแคนเดียวขอไอ้ใสๆหรือเปล่าวะแคนเนี้ย
ไม่
ไม่ไม่ไม่ใส่ใส่มันไอ้อ๋อดีดีซีนะ
อ๋อ
เฮ้ยผมใช้ตำรวจนะ
มันมันมากี่คนวะทั้งหมดอะของมันประมาณกี่คนมันบอกไหมถามมันมันมากี่คน
สามสามประมาณสาม
เราเราถามมันลองถามมันนี่ว่ามากี่คนเราจัดเป็นแบบจัดบอลกันดีๆดีกว่าอย่าเพิ่งยิงกันอะประมาณเนี้ย
นี่ช่องเกาหลีมีคนเปล่าพี่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์แดงแดง
เฮ้ยมันอยู่ธนาคารไม่มีแคนอ่ะใครไม่รู้อ่ะตัวเสือกอะยิงมันดิ
แดงหนึ่ง เว้ยบ้านตำรวจจะมีคนว่ะ เดี๋ยวชาร์จให้
ยิงดิ
พี่ยุพี่ยุชาร์จกับผม
ยิงดิอยู่ตรงต้นไม้ด้านซ้ายมึงอ่ะ ใช่
เข้าดินิวเข้าดินิว
แตกแตกแตก
ล่วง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 
พี่ยุทธพี่ยุทธช่องกะหรี่ช่องกะหรี่
ครับครับครับเดี๋ยวพี่
โดนแล้วโดนแล้วพี่
เก็บดีเอ็กก่อนพี่เก็บดีเอ็กก่อน
อุ้ยขอเก็บก่อนดิพี่เฮดบี้อ่ะเอ้ยขอเก็บแค่นั้นดีกว่าไม่มีแค่นั้นใช้
เอาเลยสนายเลย
โหเฮียตัวนี้
ไอสัตว์ยิงข้ามฝั่งเลยนะ
แตก หนึ่งไอทีว่าแตก
มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่ตรงธนาคารน่ะ
ปล่อยไปเลย
ปล่อยเลย
หน้ากูเนี่ยมีคนเฮีย
เจอแล้วก็เดียวไอ้
นั่นแหละตรงสายเขียวว่ายิงไปดิแม่งยิงกูแตกไอ้เหี้ยของกูเต็มเลย
นิวมาช่วยแล้ว
มึงหัวของผมแล้ว
เฮ้ยโดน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 โอเคโอเค
แตก
รักเลยรักเลยพี่ยุทธอะจุ๊บจุ๊บเลย
รักใคร
รักพี่ยุทธเลย
เอา
แม่งช่วยกูเฮ้ยเฮ้ยช่องกะหรี่ช่องกะหรี่พี่ยุทธแรงแล้วแรงแล้ว
ไหน
ช่องกะหรี่อะ หลังขยะนั่นน่ะ ปืนโผล่อะเห็นไหมนั่นน่ะ
แตก
โอ้ เอชเอ
อะไรอย่าง
ดันมาว่าดันมาได้ว่ะ
เอาไป
ดันมาเลยไอ้
ไม่มีรถเหรอวะ
เราไปเนี่ย
รถมีปะ
ใครใจดีมารับผมหน่อย
มีรถมีรถไปรับแล้ว
ใครขับรถ
ผมอยู่ริมน้ำเนี่ยครับกำลังวิ่งไป
ก็มีรถ รถอยู่ใน ดับเพลิง
นี่ช่องกะหรี่มีคนช่องกะหรี่มีคนมา
ผมเอาไป
จะปล่อยไหมวะปล่อยไหมวะ นี่กูถือ เอ ดับเบิลยู นี่หว่า
ใครแตกอยู่ตรงนี้พี่ไปรับนะ
ไม่ต้องมาแล้วพี่มีรถ มีรถอยู่ตรงนี้พอดีเลยแหมมา
มารับพี่หน่อยมารับพี่หน่อยมารับพี่หน่อย มารับพี่หน่อย
เห็นแล้วพี่
บอกมีรถไอ้สัตว์เนี่ยใครเนี่ย ไอ้นิวเหรอกูนึกว่าคนนี้อ่ะนึกแล้วใครมันมีรถมีรถ
ไอ้สัตว์บอสตี
โอ้ยนี่ไงพี่แคนแคนเขียวไงที่ผมบอกอ่ะมันลงเซิร์ฟห้าสิบป่ะพี่
โอ้ยนิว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 ระวังนิว
นี่แคนเนี่ยที่ผมบอกอยู่ล็อกกี้ฟอร์ดอ่ะที่บอกเจอสิบสิบเหงาอ่ะ
ติระวังขวา
มันลงว่ะ
พี่ติระวังโดนยิงขวา
บอกอ้ากันยังนิดเดียวนั่นเหรอ
แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง
โอ้ย มืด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 
บนไฟดิพี่
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา เร็วเร็ว
ไป
โอ้ยจะตายเฮ้ย
พี่ติระวังพี่ติมันเล็งพี่ติอ่ะเอ้ยพี่เค
หลังหลังเกิดพี่เคหลังเกิด พี่เคหลังเกิดว่ะคันเขียว B E E E R แคนเนี่ยที่มันบอกอยู่เควิวอ่ะบอกว่าเหงาอ่ะ
โอ้ยเฮียหลังเยอะ
ไป
ไอ้เฮา ผมรอดแล้วก็
แตกนี่สัตว์เอ้ย โอ้ยเฮียแล้วใครมีรถมีรถเมื่อกี้ไม่มารับกูวะ
หลังหลังมีหลังมีแท่งสองมีบ้านขาวบ้านขาว กระโดดดองดองอยู่น่ะ
ไปรับเพื่อนก่อนเถอะเพื่อนแย่แล้ว
เอ้า
เอ้าแตะได้ไงอ่ะ
เย็ดเป็ด มันวิ่งมาไงตกใจเลย
พี่เจมันวิ่งไปหาพี่แล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
พี่แตกแล้วเนี่ย
พี่ยศพี่ยศเข้าไปผมคุมให้ ไปไปรับเพื่อนก่อนนะเอารถไปรับเพื่อนนะ มารับแล้วมารับแล้ว
เอารถรับเพื่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถรถดันอยู่ในเมืองเลย
รับเอารถไปรับเพื่อนเล่นในเมืองเลย
เดี๋ยวเปรียบพี่มันมาเยอะกว่าเรา
เอาแคนเนี่ยที่บอกว่าเหงาเนี่ยพี่
แต่หนักเลยเขา
เออรู้ก็พี่แต่นิวอยู่อ่ะเหี้ยสองคนอ่ะโดนล้อมเป็น
โอ้
อันนิ้ว
สิบอ่ะ
อันนิ้วแตกแล้ว
เฮ้ยกูมารับทำไมวะเนี่ย
แม่งเห็น โพทิกเต็มเลย เดี๋ยวเขาเนี่ยกำลังเรียกตัวไปเดี๋ยวเขารอรับดิ
ใจเย็นพี่ผมมาคนเดียว
ให้มันดันมาให้มันดันมา
เปาเปา
ไป ไปเคลียร์บ้านในสองก่อน
ว่าว่าว่า
ดูไปในสองให้พี่หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
นี่เนี่ยอยู่นี่อยู่ตรงรั้วไปบ้านตะไคร้ละ
ไอ้แบงค์ขี่รถอยู่ใช่ไหมแบงค์
ไม่ไม่ขี่แล้ว
มูเรามารับหน่อย
อ้อมเลย
ไปข้างหน้าแล้วไปข้างหน้าแล้วไปข้างๆแล้ว
ล่วง
สวย
โอเคโอเคโอเค เคลียร์เคลียร์ป่าเคลียร์ป่าเกินนะป่าเกิดกูโดน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ
เย็ดเป็ดเกือบแตก มัจจุราช
โคตรกากเลยยิงกูไม่โดนอ่ะ อ่อนแอวะ
โอ้ยสัตว์
โอ้ยอย่ายิงรถกูรถกูอ่อนแอ
แตกสองไอ้สัตว์
โหดโหดโหดไอ้เอาโหด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายเขียวสายเขียวมีแม็กมีแม็ก
นี่อยู่
เอ ดับเบิลยู ป่ะ
มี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 
ขอหน่อยขอหน่อยสามสามแปดนะ
เออ แม็กเดียวพอ
สัตว์ดักกูเลยดักกูเลย
มียาไหมมียาไหม
ดักกูเลย
พี่เกิดหลังเกิดหลัง
โอ้ยให้ผมเล่นมั้งเถอะเอาเอนต้าไปติดแปะ
ไอ้ เคลียร์มัจจุราชมัจจุราชห้าวเฮาเนี่ย
เฮ้ยแอบแอบแอบไอ้นิ้วแอบไอ้นิ้วแอบ เด็กไม่หายวะ
เปิดเพลงกันหน่อยมันเครียด
ไอ้เหี้ยโปรเทคไม่หายวะไอ้เหี้ยโปรเทคนั้นไม่หายเลย
พี่ก็ยิงกดยิงเลยกดยิงมันยิงได้
ไอ้หนึ่ง
ล่วง
บนเขาเกิดแล้วมั้งไอตัวอาร์จ้าอัมจ้า
นี่อ่านอยู่ปะเนี่ย
อยู่ไอ้ไอ้นิ้วไอ้นิ้วนิ้วนิ้วคุมให้หน่อยพี่นิ้ว
อะไรนะ
อยู่น้ำอ่ะ
แตก
ไอ้
ข้างหลังโดนเนาะ
ยกมาเนี่ย ว้าโอ้โหโหดโหดโหดโอ้
แตก
โห โอ้
โอ้ยพี่พี่ข้างหลังเข้า
ย่อ ถ้าเคเอาโหดเว้ย
เฮ้ยดูดิดูชื่อพี่เคดิแต่ก็เยอะอะ
โอ้โหเย็ดเป็ดเลย
พี่ระวังนะเดี๋ยวหาว่าโปรเนี่ย
เออ ไม่ดีนะพี่
สัตว์กูยิงมันยิงแตกๆเห็นเห็นไอ้เหี้ยบวกบวกกันจะจะอยู่ ต้องอย่าร้องไม่เอาหาพวกนี้
ใครไม่เก็บคิวสั้นวะ
เงากะเงากะ
ออกเหงาเนี่ยเหรอ
สายเขียวอ่านคลิปด้วยใช่ไหม
อาชีพโยพี่
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อื้อหือรักเลยรักเลยรักเลย
ไม่ถ้าไม่มีพี่ก็แตกกูแล้ว
เออเมื่อกี้เนี่ยจะจะเลยพี่ยิงผมยิงผมไม่โดนแม่งพี่ยิงโป๊ะจากโคตรสวย
เอาเย็ดเป็ด
ไหนใครบอกเกิดหลังกูอะ นิวอะตีกูดิไม่มีใครตีกูวะ
เออ
เออพี่ยุทธพี่ยุทธตีเลยพี่ยุทธอะพี่ยุทธอะ
เลขเลข
สิบสิบแถวสามครับ พวกเกียนั่นหัวเสียแล้วมั้งพี่
ก็น่าจะเสียอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปประจานแม่งเลย <laughs> สายเขียว
ว่า
มาลงเพจเลยนะลงกลุ่มเลย
ไม่มีกลุ่มกรุณาช่วยเอากลุ่มมาให้ผมด้วยค่ะ
King of King มึงเขียนไว้ในกลุ่มอย่างนี้
ไอ้ อะไรนะคอมคอม
King of King K I N G
ส่งมาให้แบบเลย
O F เดี๋ยวก่อนนี่มีหารถมารับพวกกูก่อนบนเขาเนี่ยไอสัตว์
ไอ้นิว
ลง
ใครเอาไปวะ
เร็ว เรสห้า
รถระเบิดไหมไอ้สัตว์
ไม่มีรถเหรอ
มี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 รถแว้นอีกคันนึง
นิวนิวนิววิ่งมานิววิ่งมาอยู่กับพี่ก่อนไอ้เหี้ยเรามึงต้องมาคบหลังให้พี่พี่ไม่มีปืนกล กระเป๋าก็ไม่มีหา
นิ่งไว้นิ่งไว้
มารับก่อนแล้วอยู่กันสองศพเนี่ย อยู่ตรงหินเหรอนิวตรงนั้น เนี่ยมีแต่ของเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเฮ้ย
โอ้ยเย็ดเปียด เกือบแตกไอ้เหี้ย
โอ้ยพิงไม่ทันเลยวะ
ขอบคุณนะเปาขอบคุณจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยเย็บเปียดเย็บเปียดผีตบมาช่วยก่อนผีตบผีตบ
เฮ้ย
เฮ้ยผีตบ
นึกว่าเก่งนะ
เฮียไม่มีมีดอ้า ศพไอเนี่ยศพใครเนี่ย
เอาโดนโดนครับโดน
ศพใครวะ อ๋อศพที่มันยิงแตกอะพี่ จูนเกาะเลยบี้
ไอ้นิวแตกไอ้นิวระวังนิว ใครสัตว์โปไหน
ใครเดินมาวะใครเดินมาวะ
ไอ้นิว
อะไร
มันบอกว่า
อย่าบอกร้องอะพี่ไม่เอานะ โอปิยุทธเห็นจัดๆเลย
เอ้าตรงตรงเกิดมีตัวหนึ่งเหรอน่ะ
ขอได้ป่ะคืนก็ได้
ตรงเกิดมันยิงยิงมาอยู่เลย
โอ้พี่ มันหาว่าโปรอะพี่
อ๋อเก็บดิสีเขียวนะพี่ทิ้งดีเอ็กให้เนี่ย มาเก็บดีเอ็กก่อน
อะไรเนี่ย ให้หรอ
เอาดิดิพี่ทิ้งดีเอ็ก
ให้เหรอพี่
ร้องไอสัตว์ร้องโอ้โหร้องโปรไอ้เหี้ย
รถปูแม็กรถปูแม็กดักมารถปูแม็กนี่แม็กแขนโผล่แขนโผล่
กูบอกเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ่ายวีเอาวิดีโอลงให้มันดูไอสัตว์โปรเหรอโปรมันว่าเราโปรน่ะจะบอกเงียบครับ
เฮ้ย ปืนโผล่ว่ะ
ปืนโผล่แม็กปืนโผล่ไอ้สัตว์
ไม่เนียนอะไม่เนียนอะไม่ชอบคน
อะไรวะ เฝ้าชื่อน้องเฮ่อะไรมา อะไรของมันพูดเหี้ยอะไร
แตกแตกแตก
สองตัวนะ
ตัวจ้ะ
สองตัวนะโผล่สองตัวนะ
เออแล้ว อ้าว
ลวงแล้ว
เย็ดเป็ด
แย่เลยแย่เลยกูไม่ตาย
อ่าเก็บของเก็บของ
โอ้ยพี่จับชุดกู
ไอ้เหี้ยกูอยากได้กระเป๋าปืนก็ไม่น่าเก็บชิบหายเลยเหี้ยไม่มีกระเป๋า
มานี่นี่วิวที่วิวที่เขาเนี่ยเขาข้ามไปฮะ
เอ้ามันต้อง ปืนนู่นเหี้ยมันในป่าป่ะ เก็บจะได้ไหม ได้ปืน S A W P เนี่ย โอ้
เนี่ยนี่นี่
มามามา ทบเฮฟวี่ไอ้มันเก็บไปล่ะ
ของใครมาเอาแล้วกัน
เฮดวีไอ้แตกไหน
แถวเนี่ยแถว ไหนวะ
พยาบาลอ่ะโดนเก็บไปแล้วก็
เออ
ของใครแตกหลังรถมาเอานะเฝ้าให้
อ่า
เนี่ย
อยู่
ของผมของผมผมใส่เขียวผมใส่เขียว
อ่าอ่าเฝ้าให้อยู่
สีเขียวไม่น่าใช่คนเดียวเลยไปเลย
ได้ไหมเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยของใครวะเนี่ยบานเลย
สายเขียว
จ๋า
สองชั้นสองชั้นสองชั้น
เรียกสายเขียวทำไมเราเฉีย
เจตี้ไง
ใจเย็น
อันนี้อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อุ้ยอัดอยู่อัดอยู่ใจเย็นสายเขียวโดนเยอะ
ถ้าเกิด เจอจุดตรงไหนบอกว่าหลังเข้าหรืออะไรนะไม่ต้องไม่ต้องบอกจุดขนาดนั้นนะ
อะไรเนี่ยใครอะไร
อะไร
โอ้โดนชาร์จว่ะ
พูดไรโบ ไหนอะใคร
ช้าหน่อย
ใครเกิดในป่าด้วยน่ะ
โอ้ ยเกิดในป่าแตกเลยกู